พิกัดนี้ติดตามสถานการณ์น้ำจากจังหวัดลพบุรีนะคะ คุณสนองท่านสูงเนินค่ะ บอกเล่ามาว่าสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ตกหนักมาแล้ว 2 วันนะคะทำให้เช้าเมื่อวานนี้เองค่ะ น้ำจากภูเขาตะเภาและพื้นที่ไร่นาของชาวบ้านในตำบลพะเนียด และตำบลคลองเกตนะคะ ระบายไม่ทันทำให้เอ่อล้นไหลเข้ามาท่วมในตัวอำเภอค่ะ ซึ่งเป็นทั้งย่านการค้าแล้วก็เป็นสถานที่ราชการ ตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งไร่นาแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าในตลาดด้วยนะคะ
ท้ายปีพ.ศ. 2551 ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่
นี่เป็นภาพระดับน้ำในพื้นที่ค่ะ วันนี้ยังคงมีฝนตกในพื้นที่อยู่ แต่ล่าสุดมวลน้ำเหล่านี้ได้ไหลจากอำเภอโคกสำโรงไปสู่อำเภอบ้านหมี่ ซึ่งคาดว่าจะไหลลงสู่คลองชลประทานชัยนาทลพบุรีในอำเภอบ้านหมี่นะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและอำเภอโคกสำโรงประกาศแจ้งเตือนให้มีการเฝ้าระวังน้ำท่วมค่ะ โดยประกาศให้ขนของขึ้นที่สูง เตรียมอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับ 1 สัปดาห์นะคะ